เมื่อเช้ากูก็ทักอยู่
อาจารย์เอา
ฮะ
ทำน้ำมนต์แพ็คหนึ่งค่ะ
ไม่ใช่แน่นะไม่ได้ทำคนทำทเวศให้กูใช่ป่ะ
ที่หนูมาถอนคุณใสที่ขันสีไงอาจารย์ที่อยู่
อ๋ออ๋อไอ้เฮียที่เอาขันผีมาที่โดนทั้งทั้งมาทั้งสามคนเลยป่ะ
อันนี้อันนี้อาจารย์นัดนัดให้ให้มาเช็คใหม่
อ๋อใช่อาการโอเค
มันมันมีการกด
อ่าได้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 เดี๋ยวมึงได้รู้เรื่องเลย
อาจารย์อันนี้ลง
ค่ะอ๋อนี่เอาลงให้นะห้าห้าเก้า ใช่ไหม มาขอให้ขอขอให้รอดอย่าให้มีผีเหมือนคราวที่แล้วไปแล้วร้องลั่นเลยร้องดิ้นเลย อันนี้อันนี้ลูกเหรอ โอเคลูกไปสักมาแล้วนี่ อ่าอันนี้ผัว เดี๋ยวกูจะให้ผัวตีอ่ะมานี่มาข้างๆเลยมามาถ้ามียังมานี่มานั่งฝั่งนี้นั่งฝั่งพี่โท จ้าเดี๋ยวแป๊บนึงน้ำมนต์ไปเอาถังมาดิ เอาน้ำมนต์ไปกินแล้วเอาไปกินอาบแล้วเอาจะกินใช่ไหมโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงเอาแมสออก คิวห้าคิวสิบ
หกสิบค่ะ
หกสิบ ไหนใกล้ ไหนใกล้ไหนใกล้ หลับตาทำจิตเป็นสมาธิหลับตาหลับตาหลับตาอิติปิโสภควายะมะราชาโนทเวสสโนมนังสุขังโตนะโมพุทธายะทเวสสโนจะโตมหาราชิกายะขะพันตาพัทธภูริโตเวสะภูสะพุทธังหลังพุทโธทเวสสโนนะโมพุทธายะอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสังติกายสังติกุบารยิดารยออกมา ออกมา ออกมาให้ผัวมันตีซะดีๆออกมา ออกมาคุบารยิดาบารยิดาออกมา ออกมาคุบารยิดาบารยิดาคุบารยิดาออกมา ออกมา ออกมามึงออกมาคุบารยิดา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 โอ้โหคุบารยิดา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 สักขะทาเริ่มใหญ่มาสักขะทาวุฒังเอากระบองกระบองดีกว่าสักขะทาวุฒังสะภุสะไวดิสักขะทาวุฒังมึงออกไปเลยไอ้ขันผีเนี่ย ไป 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 ไปสักขะทาวุฒังเอาหัวมึงตีเลยแรงแรงเวสะภูสะ ตัก เออ มึงลุกตีโอ้ยเฮียโดนถีบแล้วเว้ยกูโดนถีบเลยเฮีย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาหัวมึงตีดิไอ้สัตว์ไอ้จับขาดิมึงมาจับขาก่อนไอ้เหี้ย ตายแล้วดีนะโอ้โหโอ้ยจับ ไอ้เหี้ยดีนะกูไม่ทันจับขาแล้วจับหัวแรงแรง แรงแรงนี่ไอ้เหี้ยหัวตี หืมตีแรงแรงอืมดูเวสะภูสะ แรงกว่านี้ตักเออไอ้ขาจับให้ได้ เร็วแรงแรง เออหัวตีอีกมึงลุกเลยมึงลุกแล้วตีนเหยียบมึงลุกยืนตี มึงลุกตีนเออเอาเออสักกะทาวุฒทังเอา นั่นแหละ โอ้ไปแล้วเหรอ เออนั่นแหละโอ้โหอีห่าเอา โอ้ยเอา เอาเร็ว
ตามเขาไปแล้ว
โอ้ย
บอกจริงเปล่า
แต่เนี้ยแหละโอ้โห
ตามเช็คดูอีกที
ไอ้เหี้ยเฮ้ยหัวมึงกูว่าตายแน่ละไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้สัตว์กูแม่งดีนะกูหลบทันนี่เฮ้ย
แม่เฉียวหน้าไปหน่อย
ไอ้เหี้ยแน่นอนจริงๆนะกูรู้กูเหมือนกับมีมีมีสิ่งที่รู้อะ ไม่ทันแน่กูต้องโดนถีบแน่ ตกเก้าอี้แน่นอน แม่มึง มึงไม่ขอบคุณผัวมึงก่อนมันเกิดเกล้าเนี่ย รู้ป่ะถ้าไม่ได้ผัวมึงนะแย่มากเลยรู้ป่ะ ไอ้เหี้ย เฉียวหน้าไปนิดนึงถากหน้าไปหน่อยนึง ยังยังยังถือไว้ก่อนเดี๋ยวกูลองลองอีกรอบหนึ่งมานี่เมื่อกี้ผัวเนี่ยกู <laughs> มานี่มึงมา
นี่หลบไปดูแต่ก็มาถีบหน้าผมเลย
หืม อิติปิโสภควายะมะราชาโนทเวสโนมนังสุขังโตนะโมพุทธายะทเวสโนจะตุมหาราชิกายะขะพันตาพัทธภูริโตเวสะภูสะพุทธังพุทโธทเวสโนนะโมพุทธายะอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายะสังตินิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตไวคุบาคุบาริตกุบาริตกุบาริตเวสะภุสะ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 เฮ้ยตีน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 เวสะภุสะสักขะเอามือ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  สักขะทาวุธังตีนตีนให้ตีนตอนตีนกูดูตีนละค่อยค่อยค่อยๆเลยนะไอ้เหี้ยรู้สึกรู้สึก
ไม่มีแล้วอาจารย์
เออโอเคหายละเออแม่เฮ้ยมึงไปกราบหัวมึงเลยนะไอ้เหี้ยกูไม่ได้ไล่นะหัวมึงไล่ โอ้ยเสียวชิบหายเคสนี้
โดนตีที่โครงหักแล้วมั้ง
กูไม่ได้ตีเลยเนี่ย หัวมึงตีนะมึงไปตบกันเอาเองในบ้านไอ้เหี้ยไป
เนี่ยตีสามถึงซี่โครงเนี่ยตายแล้วมั้ง
มึงไอ้เหี้ยมึงไปตีเมียมึงนะไอ้สัตว์เฮ้ยมึงมึงถือโอกาสเลยใช่ไหม มึงจะตีให้มันตายแล้วมึงจะหาเมียใหม่ใช่ไหม
หาไม่ได้แล้ว
หาไม่ได้แล้วกูไม่เชื่อ โอ้โหไอ้สัตว์มึงซัดแม่งเต็มเหยียดเลยนะ เอามาน้ำมนต์นะมึงนะเอาน้ำมนต์ เอาน้ำมนต์ให้เขาหน่อยเอาแพ็คหนึ่งใช่ไหมเอาน้ำมนต์ไอ้นู่นนู่นเอาเอาน้ำก็ได้มาแพ็ค
ค่ะ
หยิบมา
อาจารย์นี้นี้อาบ
อ๋อ อาบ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 หน่อยอ่ะของใครวะเนี่ย อันนี้ของใครวะเนี่ย เอามา โอ้
ไปเอามาเลยน้ำมัน
เอามาไว้เนี่ยไว้เนี่ยจับไป